ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวเวฟ 125S นะครับ
Okay.
คันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับ ตอนนั้นสภาพก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ สภาพเป็นเดิมๆเลยนะครับ ข้างหน้ามันเป็นดำนะครับ แต่ผมแปลงเป็นดีดนะครับ เป็นชุดหน้าเป็นของ110นะครับ
Okay.
ชุดหน้าเป็นของ110นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยน ใส่ปั๊มบนนะครับ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ท่อก็เป็นท่อผ่าธรรมดานะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนล้อไปเมื่อวานนะครับ เป็นล้อ โยโกสีส้มนะครับ แล้วก็โช้ค เป็นโช้คหลัง เป็นโช้ค 110i นะครับ โช้ค 110i ของเพื่อนนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับ สภาพ ยังไม่ได้เก็บนะครับ เพิ่งเริ่มปั้นนะครับ อะไรชิ้นแรกก็เป็นล้อนะครับ กับท่อนี่เป็นท่อของน้องนะครับ ผมยืมน้องมาใส่แป๊บเดียวนะครับ นี่ ก็จะพาดูรอบๆคันนะครับ
Oh yeah. 105 is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. And one day.
ดูไมค์ครับ ไมค์มัน error แล้วนะครับ ก็ยังดีครับที่มันใช้ได้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ นี่นะครับผม สภาพก็ คงหมดอีกเยอะนะครับ ถ้าปั้นต่อไปนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็น ชุดเฟรมนะครับ ชุดสีนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปขี่เล่นนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ใกล้ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็จะประมาณ 5-6 โมงแล้วนะครับ 5 โมงใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับ ลืมให้ฟังเสียงนะครับ ให้ฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ รถเดิมๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปขี่ ดูนะครับว่ารถมันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ ตอนนั้นเป็นท่อเดิมนะครับท่อเดิมผมวิ่งได้ประมาณ100นะครับ ถ้าเราใส่ท่อผ่านะครับมันจะวิ่งได้แค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งดูนะครับ ก็ยังไม่เคยลองนะครับเพิ่งใส่นะครับเพิ่งใส่ท่อเสร็จ โอเคครับ
Oh yeah. 105 is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Say it.
รอบแรกผมว่ามันเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ มันขึ้นช้านะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why. You're the love of my life. You know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me?
I lost everything, and my heart it means nothing, 'cause I have you, girl, I have you. To get right down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Got me singing.
รถก็วิ่งได้อยู่นะครับ เครื่องน่าจะไม่ได้ทำนะครับ ก็วิ่งได้อยู่นะครับ เราจะเก็บแค่ภายนอกก่อนนะครับ รถวิ่งได้ประมาณ120นะครับ ก็โอเคครับ เราเก็บสภาพก่อนแล้วกัน ค่อยทำเครื่องนะครับ ก็ถือว่าวิ่งได้อยู่นะ เครื่องก็ไม่ต้องทำนะครับ เราก็เก็บแค่ชุดสีนะครับ แล้วก็สีเครื่องนะครับ แล้วก็น่าจะได้เปลี่ยนกันตกนะครับ เป็นกันตกของน่าจะตัว R นะครับ กันตกตัว R แล้วก็เบรกนะครับ เบรกหน้า แล้วก็สาย แล้วก็ปั๊มล่างนะครับ ยังไม่มีนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องใส่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ